ขอเมาส์มอยตัวอย่างสไปดี้นิดนึง ตอนที่ตัวอย่างสไปดี้ออกนะทุกคน คือฟิล์มเข้าใจว่าจริงๆไม่ใช่แค่แบบสไปดี้หรือตัวอย่าง marvel หรืออะไรก็ตามแบบแบ็คพงแบ็คพิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทุกคนอยากให้ฟิล์ม reaction อะคือบางทีอะมันทนไม่ไหวจริงๆเว้ย มันไม่ได้อยู่ในตรงที่เราจะสามารถหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายอะไรอย่างนี้ได้ เพื่อนๆเข้าใจไหมมันทนไม่ได้มันอยากดูแล้วอะถ้าเพื่อนๆชอบอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็อยากดูให้เร็วที่สุดถูกปะมันไม่ไหวที่จะต้องมานั่งตั้งกล้องในตอนนั้นนะในหลายๆเรื่องที่เรา freak out แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดมันดูจริงๆตื่นเต้นมากจริงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆครั้งอะไม่ได้ถ่ายแล้วเออฟิล์มอะไม่ได้ถ่ายอีกรอบเพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่า reaction อะมันคือควรเป็นครั้งแรกคือฟิล์มก็ไม่อยากแบบมาหลอกว่าแบบเหมือนมาแกล้ง acting ทำว่าแบบว่าโอเคมัน reaction ให้ดูแต่จริงๆฟิล์มดูไปแล้วเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมแต่คือแค่จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ดูสไปดี้ตัวอย่าง No Way Home รอบแรกคือแบบ คือแบบเสียงดังอะบอกเลยคือแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยฮะเออแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว้าวมากประมาณนั้นบอกก่อนว่าฟิล์มอะไม่ใช่เอ่อไม่ใช่แฟนสไปเดอร์แมนมาก่อนคือฟิล์มอะมาดูสไปเดอร์แมนก็คือครั้งแรกเลยก็คือทอมฮอลแลนด์แล้วฟิล์มไม่เคยเป็นแฟน marvel มาก่อนที่จะมี เอ็ม ซี ยู เพื่อนๆ get ใช่ไหมแต่อ๋อแต่เคยแต่เคยดูของเอ่อ Amazing Spider ภาคสองก่อนจู่ๆก็ข้ามไปดูภาคสองเลยก็คือจู่ๆก็ไปดูในโรงซะงั้นอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วก็เลยทำให้แบบไม่ได้รู้แบบอะไรเงี้ยถ้าถามถามว่าสไปเดอร์แมนคนไหนที่ฟิล์มชอบที่สุดสำหรับฟิล์มอะคือทอมฟิล์มรู้สึกว่ามันก็มีความแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าคนจะชอบในสไปเดอร์แมนแบบไหนโทบี้ดีไหมก็คือดีนะก็คือมันก็จะได้อีก mood นึงมันเป็นแบบเหมือนสไปเดอร์แมนคนละแนวแต่ถ้าถูกโฉลกฟิล์มอะฟิล์มชอบของทอมฮอลแลนด์ถ้าเอาชอบสไตล์ถูกจริตเราทอมฮอลแลนด์แต่ถ้าแบบรู้สึกจะให้รางวัลสไปเดอร์แมนที่แบบว่าเป็นหนังดีก็จะให้ก็จะให้แบบ original ที่ของโทบี้เนอะใช่ไหมส่วนแอนดรูว์การ์ฟิลด์อันนี้เฉยๆอะแล้วฟิล์มอะมาย้อนดูพวกสไปเดอร์แมนพวกเนี้ยเมื่อไม่ไม่นานมานี้เมื่อแบบปีที่ผ่านมาแบบไล่ไล่ดูจนครบอะไรเงี้ยมันทำให้ฟิล์มเลยอาจจะไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นก็เลยดูแค่รอบเดียวจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างบอกเลยแต่ว่าก็โอเคยังจำตัวร้ายได้อะไรได้แต่ว่าเหมือนกิมมิกหลายๆอย่างฟิล์มว่าฟิล์มน่าจะพลาดไปเพราะว่าฟิล์มไม่ใช่แฟนขนาดนั้นที่ดูหลายรอบทีนี้ตัวอย่างสไปดี้อันนี้คือแบบ โอ้ยคือแบบ <laughs> โอ้ยเออขอพูดเรื่องนี้ก่อนล่าสุดวันเกิด เอ็ม เจ น้องทอมของเรากับแซนดายาคือแบบว่าแหมที่ลง ไอ จี ที่แบบแคปชั่น My เอ็ม เจ นู่นนั่นนี่ให้โทรหาแล้วแบบแซนดายาก็แบบว่าเออกำลังโทรไปเลยคือแบบเห็นแล้วแบบว่าแต่จริงๆชอบชอบสองคนนี้มากๆพูดพูดเรื่องอื่นซะยาวขอขอมาพูดเรื่องตัวอย่างเอาจริงป่ะตอนตอนที่ดูอ่ะมีมีคำพูดมากมายเหลือเกินที่อยากจะเมาส์แต่นี้มันผ่านนานแล้วมันก็เลยอาจจะแบบเหลือไม่เยอะแล้วที่รู้สึกว่าอยากจะพูดนะคะโดนจับไปเลยอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยคือคนอื่นก็คือสวยอันเมเอยอะไรเอยก็คือโดนด้วยหมดที่เขาบอกว่าตัวอย่างอ่ะมันเป็นแค่เหมือนยอดภูเขาน้ำแข็ง รู้สึกว่าจริง คือตอนดูตัวอย่างอะแล้วยิ่งดูหลายๆครั้งยิ่งรู้สึกว่าอาจจะมีแค่บางช็อตจริงๆที่มันจะไปอยู่ตรงกลางๆเรื่องแต่ฟิล์มว่านอกนั้นอะมันเพิ่งแค่น่าจะแบบไม่เกินสิบห้านาทีแรกของหนังฟิล์มว่ามันน่าจะมีเซอร์ไพรส์และอะไรให้เราคาดไม่ถึงอีกเยอะ Far From Home อะก็เหมือนยอดน้ำแข็งเหมือนกันฟิล์มรู้สึกว่าตอนไปดูอะฟิล์มช็อกไปหมดเลยฟิล์มแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างตรงมิสเตอริโออะไรเงี้ยฟิล์มไม่คาดคิดเลยว่าโอ้โหมันจะหลอกมันจะอย่างนั้นมันจะอย่างงี้มันมันแบบมันแกงแบบเออก็คาดหวังให้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นหมอเนี่ยแก้ไขให้จริงๆหรอคือคือคือมันคืออย่างงี้เว้ยมันก็แอบน่าสงสัยว่าหมอหมอหมอจริงหรือเปล่าหมอคนไหนเพราะว่าหมออ่ะคือฟิล์มแบบเป็นแฟนคลับหมอ เธอไม่เป็นแฟนคลับใครบ้างเอ่อภาคแรกอะหนังเดียวหมออะซนเลยซนแบบเนี้ยแบบขยิบตรงขยิบตาเป็นอย่างนี้เลยก็แบบเออถ้าถ้าถ้ามองไปในมุมภาคแรกอะหมอก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะทำตัวแบบเนี้ยได้ทำให้มันแบบยุ่งเหยิงได้นางก็แบบเป็นซนไปหาหนังสือมาไปลองใช้กับ Apple ไปทำอะไรเองเสร็จถูกปะหมอในแบบภาคอื่นอย่างเช่นภาค Infinity War อะไรเงี้ยนางก็มีความจริงจังขึ้นประมาณนึงที่ไม่อยากจะแบบใช้หินหรือทำลายหินไม่ให้มันยุ่งเหยิงหรืออะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะจู่ๆก็แบบเป็นเข้มขึ้นมาเออถ้านั้นจะต้องแบบปล่อยให้สตาร์กตายนะถ้าแบบนึกออกใช่ปะจะเลือกช่วย universe มากกว่าช่วยสตาร์กอะไรเงี้ยในตอนแรกก่อนที่นางจะแบบ อันนี้เสร็จมันก็มีความเป็นไปได้ทั้งคู่แต่ก็ยังรู้สึกว่าแบบแล้วทำไมหมอถึงจะใจดีทำให้แบบเข้าใจใช่ปะแต่หรอมันยังมีความคำถามอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเออแล้วก็ชอบชุดหมอมากแบบที่มันแบบใส่เป็นแบบว่าชุดข้างในกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เอ่อนึกถึงใน What If พอหมอไปยุ่งกับเวลาหรือไปแก้อะไรเงี้ยก็คือทำแบบ ชิบหายไปประมาณนึงแล้วอย่างใน What If หมอจะแบ่งเป็นสอง สองอันก็คืออันที่อยากช่วยคริสตินกับอันที่ไม่ได้อยากจะทำอะไรอะแล้วก็อยากจะช่วยโลกมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วจากที่เราดูหนังหมอมาทั้งหมดอะต่อให้มันซนๆอะมันก็ยังดูแบบเป็นคนที่เข้าใจได้ว่าจะไม่เลือกคริสตินอะดูดูจะเป็นหมอที่แบบช่วยโลกมากกว่าแล้วทำไมถึงจะยอมให้แบบไปเสี่ยงกับปั่นป่วนเวลาอะไรแบบเนี้ยอันนี้อันอันนี้เลยแอบแบบข้องใจนิดนึงแล้วก็สงสัยว่าไม่มีคนอื่นไม่มีใครที่จะทำอะไรเลยนิกฟิวรี่หรืออะไรเงี้ยจะโผล่มาไหมเขาจะช่วยอะไรไหมจะปล่อยให้ทอมเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือโลกิ นางไปป่วน ทำให้ไทม์ไลน์แตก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 ไปแล้วจนตัวเองหลุดไปอยู่อันไหนก็ไม่รู้นึกออกใช่ปะเลยทำให้พี่สงสัยว่าเหตุการณ์ในสไปเดอร์แมนเนี่ยมันพี่ไม่แน่ใจนะว่าเขาให้ข้อมูลออกมาหรือยังมันเกิดตอนไหนคือในเทียบกับไทม์ไลน์ของโลกิที่ไปทำชิบหายวายป่วงมาคือมันมันเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังหรือแบบมันแตกออกไปแล้วหรือยังแล้วสุดท้ายแล้วที่มันเกิดอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วก็เพราะโลกิหรือเพราะหมอไปทำไอ้อันนี้หรือรวมกันหรืออันไหนมาก่อนมาหลังหมอเนี่ยหมอจริงแล้วใช่ไหมแล้วก็อะไรแบบเนี้ยมันจะมีคำถามอะไรเงี้ยที่แบบเหมือนไปเทียบกับทำอะไรเรื่องอื่นอย่างเช่นโลกิเอยอะไรเอยอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้เห็นตัวร้ายต่างๆมีความแบบเออตกใจอยู่เหมือนกันขนาดขนาดแบบอะไรเงี้ยแต่เราเราจำได้แบบว่าตัวเอ่อกินกอบบินแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเวลามันโผล่มาในซีนก็เออแบบโอ๊ยตกใจอะไรเงี้ย Hello Peter เนี่ยคือแบบว่าปีเตอร์ไหนแล้วก็ค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่จะเห็น Spider-Man แบบที่พวกเราคาดหวังกันแต่ marvel มันก็อาจจะแกล้งเราก็ได้นะ หลายครั้งแล้วที่เราก็บ้ากันไปเองเดากันไปเองแล้วสุดท้ายก็อะไรก็ไม่รู้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย